แนะนำหน่อยที่ว่าถ้าดูดีแบบบอยปกรณ์เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับ สิ่งที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดีได้ทุกคนรู้อยู่แล้วคือ zip whey protein ใครที่ได้ลองทานอย่างแรกเลยที่รู้สึกคือ อร่อยพี่พีเค
เหรอ
อร่อยจริงที่เด่นชัดมันเลยก็คือหอมเพราะว่ามันมีรสชาติกล้วย อันนี้หอมจริงอร่อยจริงที่ผมจะบอกว่าทำไม
อืม
zip whey ถึงดีเพราะว่าเวย์โปรตีนส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยคือจะเน้นที่ปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างสูงมากเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อทีนี้บอกว่าโอ้โหแล้วผู้หญิงจะมาทานไหม
อืม อืม
zip whey protein นี่แหละตอบโจทย์ให้กับคุณผู้หญิงทั่วไปได้มากๆเลยเพราะว่าจุดเด่นอีกหนึ่งข้อของ zip whey protein ก็คือเป็น meal replacement คือเป็นสารทดแทนอาหารมีประโยชน์ด้วยอิ่มด้วยอร่อยด้วยอันนี้คือสิ่งที่ดีจริงๆสิ่งที่มาก่อนอื่นเลยก็คือประโยชน์คุณภาพกินแล้วต้องได้ถ้ากินไม่ได้กินทำไมพี่พีเคถูกไหมฮะและ
อืม จริงว่ะ
zip whey protein มีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสริมสร้างกล้ามเนื้อทดแทนอาหารมื้อหลักสามารถที่จะไปควบคุมสมดุลของระบบเผาผลาญในร่างกายของเรารวมถึงระบบขับถ่ายให้ดีด้วยทาน zip whey protein แล้วมีวินัยเพิ่มอีกสักหน่อยสบายถ้าคุณมีสิ่งของชิ้นหนึ่งอยู่ในมือแล้วของชิ้นนั้นเนี่ยมันเป็นของที่ดีเป็นของที่มีประโยชน์เป็นของที่มีคุณภาพถูกใจใช้แล้วมีความสุขทำไมมันจะขายไม่ได้ฮะ
จริง